ความเพียร เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม และการสร้างบารมี พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ล้วนต่างก็ต้องอาศัย กำลังแห่งความเพียร จึงสามารถประสบความสำเร็จ บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง คือพระนิพพานได้ ดังนั้น ความเพียรจึงเป็นอัธยาศัยขั้นพื้นฐาน ที่นักสร้างบารมีทุกคนจะต้องมี แล้วก็ต้องพยายามสั่งสมให้แก่กล้า มากยิ่งขึ้น เพราะตลอดเส้นทาง ของการสร้างบารมี เพื่อไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้น เราจะต้องใช้กำลังแห่งความเพียรนี้ ตลอดทุกขั้นตอน จนกระทั่งบารมีทั้ง30ทัศ เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เหมือนรถที่มีกำลังขับเคลื่อนดี จึงจะสามารถ นำพาเราไปถึงที่หมาย ได้อย่างรวดเร็ว การหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆวัน ถือว่าเป็นขุมกำลังแห่งความเพียร ที่จะเป็นพลวะปัจจัย ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวของเรา และเป็นกำลังขับเคลื่อน ที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกายชาดกว่า ชนทั้งหลายผู้ไม่ย่อท้อ พากันขุดลงในทะเลทราย ได้น้ำในทะเลทรายนั้น อันเป็นที่ดอน ข้อนี้ฉันใด มุนี ผู้ประกอบด้วยความเพียรอันเป็นกำลัง ไม่เกียจคร้าน พึงประสบความสงบแห่งใจฉันนั้น ผู้ที่เดินทางข้ามทะเลทรายอันแสนทุรกันดาร ต้องอาศัยกำลังใจอันสูงส่ง และกำลังแห่งความเพียรพยายาม อย่างเปี่ยมล้น จึงจะสามารถ ข้ามพ้นเส้นทางอันยากลำบาก ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ และได้พบกับความสุขสวัสดีที่รออยู่เบื้องหน้า เพราะในระหว่างการเดินทางนั้น จะต้องพบเจออุปสรรคนานาประการ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ที่ร้อนอบอ้าว หรือเสบียงอาหารที่ร่อยหลอลงในระหว่างทาง จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องแสวงหา แหล่งน้ำกลางทะเลทราย เพื่อประทังชีวิต ให้สามารถอยู่รอดต่อไปได้ ดังนั้น การเสาะแสวงหาแหล่งน้ำ ในท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุนั้น ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างยิ่ง เพราะการขุดหาแหล่งน้ำกลางทะเลทราย เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆต้องอาศัยสติปัญญา พิจารณาตรวจตาสถานที่ ซึ่งคาดว่าจะมีแหล่งน้ำ เมื่อขุดหาไม่เจอก็ต้องขุดที่ใหม่ จนกว่าจะเจอแหล่งน้ำ นักสร้างบารมีทั้งหลายในกาลก่อน ท่านไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และชะตาชีวิต ที่พลิกผัน จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ไม่มัวมาเสียเวลาน้อยเนื้อต่ำใจ แต่กลับพลิกวิกฤตในชีวิต ให้กลับกลายเป็นโอกาส อันสำคัญสำหรับชีวิต คือการได้ออกบวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง สำหรับวันนี้ หลวงพ่อก็มีตัวอย่างของพระเถรีรูปหนึ่ง ผู้ที่ไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตา จนสามารถนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตของตัวท่านเองได้ คือ ท่านสามารถขจัดกิเลสอาสวะที่หมักดอง อยู่ในจิตใจให้หมดสิ้นไปได้ ส่วนว่า เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น เราก็มาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล มีพระเถรีรูปหนึ่ง ท่านได้ถือกำเนิดเป็นธิดาในตระกูลเศรษฐี ในเมืองสาวัตถี มีชื่อว่าโสนา ซึ่งมีความหมายว่าทองคำนั่นเอง ที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะ ท่านมีผิวพรรณวรรณะ ที่สวยสดงดงามเปล่งปลั่งดั่งทองคำ เมื่อเติบโตเป็นสาวก็แต่งงาน และต่อมาก็ได้มีลูกถึง10 คน ลูกทั้งหมดของท่าน ก็ล้วนแต่เป็นผู้มีรูปร่าง หน้าตาดี งดงามเหมือนแม่ ต่อมาภายหลัง เมื่อสามีเกิดความเบื่อหน่ายในเพศฆราวาส เพราะเนกขัมมะบารมีที่เคยสั่งสมมาอย่างดีแล้ว กระตุ้นเตือน ทำให้สามีของนางมีจิตแน่วแน่ ในการทำพระนิพพานให้แจ้ง จึงตัดสินใจออกบวชในพระพุทธศาสนา ฝ่ายนางโสนาก็อนุโมทนา ต่อความตั้งใจจริงของสามี ได้ตั้งใจเลี้ยงลูกๆตามลำพัง เมื่อบุตรธิดาเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ต่างก็พากันแต่งงานออกเหย้าออกเรือนกันไปจนหมด หลังจากออกเรือนได้ไม่นาน พวกลูกๆของนางกับลูกเขยและลูกสะใภ้ ก็ได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน คอยดูแลปรนนิบัติรับใช้นางเป็นอย่างดี แต่ครั้นเวลาผ่านไปได้ไม่นานนัก เหตุการณ์กลับตาลปัตรอย่างที่นางเองก็ไม่คาดคิด เมื่อพวกลูกๆพร้อมทั้งลูกเขย และลูกสะใภ้ ต่างก็ปฏิเสธที่จะดูแลนางเหมือนเดิม มิหนำซ้ำยังพูดดูหมิ่นเหยียดหยาม ให้นางต้องเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เป็นประจำ นางจึงคิดว่า เราควรแสวงหาธรรมะเป็นที่พึ่ง โดยการออกบวชดีกว่า ครั้นนางตัดสินใจดีแล้ว จึงไปขอบวชเป็นภิกษุณี และก็ตั้งใจปฏิบัติตนเป็นอย่างดี แต่เนื่องจากบวชตอนอายุมากแล้ว จึงทำให้การประพฤติวัตรปฏิบัติต่างๆ ก็เลยขาดตกบกพร่องไปบ้าง บางครั้งก็ถูกภิกษุณีตำหนิเอาว่า ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรกับสมณเพศ นางคิดพิจารณาสอนตนเองว่า เราบวชในตอนอายุมากแล้ว ไม่ควรเป็นผู้ประมาทในการบำเพ็ญสมณธรรม ควรเร่งรีบขวนขวาย ในการทำพระนิพพานให้แจ้ง จึงหมั่นประกอบความเพียรโดยการพิจารณา ถึงอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ภิกษุณีโสนาเดินจับที่เสาต้นหนึ่ง ของกุฏิชั้นล่าง เดินจงกรมเวียนไปเวียนมา หมั่นตรึก ระลึกถึงธรรมะภายในเรื่อยไป ทุกอริยบถ จนตลอดทั้งคืน ได้ทำความเพียรอย่างไม่ลดละ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียว ในที่สุดความเพียรท่านก็สำเร็จที่ผล มีอยู่มาวันหนึ่ง พวกภิกษุณี พากันไปที่พระวิหาร เพื่อรับฟังโอวาทตามปกติ แต่ก่อนไปได้สั่งกับโสนาภิกษุณีว่า เธอตั้งต้มน้ำไว้ ให้ภิกษุณีทั้งหลายสงฆ์ก่อน แล้วค่อยไป พระเถรีถูกทอดทิ้งให้เฝ้าที่พัก และก็ต้มน้ำไว้ อยู่เพียงผู้เดียว ถึงกระนั้นท่านก็ไม่ได้รู้สึก น้อยใจอะไร แต่กลับมองว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะอยู่คนเดียว ทำให้ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวาย ใจได้แสวงหาความสงัดวิเวก ท่านได้ตักน้ำใส่หม้อ ยกขึ้นตั้งบนเตาทิ้งไว้ ขณะที่ท่านนั่งรออยู่นั่นเอง ใจก็ตามตรึกระลึกถึงขันธ์ทั้งหลาย ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ทำให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า จิตก็เริ่มตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะนั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี ทรงทราบด้วยข่ายแห่งพระสัพพัญญุตญาณอันบริสุทธิ์ จึงทรงเปล่งพระรัศมี ไปให้ปรากฏ เหมือนกับเสด็จประทับยืนอยู่ณเบื้องหน้าของพระเถรี และตรัสว่า บุคคลใด ไม่เห็นธรรมอันสูงสุด ถึงจะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ก็สู้บุคคลที่เห็นธรรมอันประเสริฐ อันสูงสุด แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวนะไม่ได้ พระเถรีก็ได้น้อมนำใจให้กลับเข้ามาหยุดนิ่ง ในกลางกายภายในตัว ปล่อยใจไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดา ครั้นพอจบพระธรรมเทศนา พระเถรีก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ได้บรรลุกิจอันสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ และนอกจากนี้พระเถรี ยังได้รับการสถาปนา จากพระบรมศาสดาไว้ ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ฝ่ายปรารภความเพียรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โสนาเถรี เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ผู้เป็นสาวิกาของเรา ฝ่ายผู้ ปรารภความเพียร ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ได้รับเกียรติ และการเคารพนอบน้อมจากภิกษุณีสงฆ์ และพุทธบริษัททั้งหลาย จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นว่า ตลอดเส้นทางการสร้างบารมี สิ่งที่เราไม่คาดคิดมักเกิดขึ้นอยู่เสมอ เราต้องรู้จักจับแง่คิดมุมมองให้เป็น ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้มาเป็นโอกาส เหมือนการเปลี่ยนขยะให้กลายมาเป็นปุ๋ย เราทุกๆปัญหาล้วนมีทางแก้ไข ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้กลุ้ม แต่วิธีการแก้ไขนั้นต้องแก้ที่ต้นเหตุของปัญหา ก็คือกิเลสในใจของเรานั่นเอง เราต้องหันกลับมาดูตัวเอง และก็ควบคุมใจของเรานั่นแหละ เมื่อใจเราสงบ ดวงปัญญาบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้น จะเห็นช่องทางแห่งการแก้ปัญหา และปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลาย ไปในทางที่ดีขึ้น จากร้ายก็จะกลายเป็นดี จากมืดก็จะมาสว่าง เหมือนเรื่องของพระเถรี ที่หลวงพ่อได้ยกมาเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ นอกจากนี้เนี่ย การหมั่นทำใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในนี้ ยังเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นการดำรงชีวิตอยู่อย่างประเสริฐ แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ก็ยังประเสริฐกว่าการมีอายุยืนเป็น100 ปี แต่ไม่ได้ทำความดีอะไรเอาไว้เลย ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน หมั่นทำใจหยุด ใจนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข